มันเป็นกีฬาที่ชิงจังหวะ ชิงมุม คุณมีความเข้าใจเกมมากแค่ไหน คุณไม่จำเป็นต้องออกตัวเร็วแรง แต่ว่าคุณสามารถอยู่ในมุมที่คุณสามารถรับบอลได้มากแค่ไหน คนตัวเล็กก็สามารถโอเคใช้ความเร็ว คนตัวสูงก็ใช้สรีระได้ สุดท้ายแล้วมันมีตำแหน่งหรือหน้าที่ให้ทุกคนที่สนใจจะเล่นกีฬานี้มันสามารถไปอยู่ตรงนั้นได้ ชื่อนางสาวณัฐนันท์ แสงวรลอยนะคะ ชื่อเล่นชื่อปิ่น เล่นกีฬาแฟลกฟุตบอลค่ะ หลายๆคนคงจะคิดว่าแฟลกฟุตบอลมันเหมือนกับรักบี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย กีฬาแฟลกฟุตบอลคืออเมริกันฟุตบอลค่ะ ถ้าเกิดใครเคยดูก็จะเป็นกีฬาที่เขาใส่ชุดเกราะกันใหญ่ๆ วิ่งชนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแฟลกฟุตบอลมันเหมือนกับกีฬาอเมริกันฟุตบอลที่ถูก scale down ลง มีความ soft ลงก็คือสนามจะเล็กลง คนเล่นจะเป็น ห้า วี ห้า และแทนที่การจะเกิดการปะทะในการ tackle ก็จะมีธงข้างๆเอวค่ะ แทนที่เราจะ tackle กันก็จะเป็นการดึงธงข้างๆเอวเพื่อที่จะหยุด play นั้นๆค่ะ แฟลกฟุตบอลค่ะมันเป็นกีฬาที่หนูว่าใครก็เล่นได้แล้วกัน เพราะเป็นกีฬาที่คุณไม่จำเป็นต้องเร็ว คุณไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่ หรือคุณไม่จำเป็นต้องแข็งแรง มันเป็นกีฬาที่เป็นการชิงจังหวะ ชิงมุม mindset ในการเล่นกีฬาเนี้ยมันไม่ได้ยาก แค่คุณอย่า drop บอลก็พอ แต่พอมันเจอความกดดันในเกม เจอ atmosphere ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทีมฝั่งตรงข้าม คนดูอะไรก็แล้วแต่ค่ะ จากการรับบอลอ่ะที่หลายๆคนคิดว่าง่ายอ่ะพอมันมีอะไรมาจากสิ่งเร้าจากภายนอกเข้ามา มันคือการโฟกัสของตัวเราที่เราสามารถอยู่กับเกมได้มากแค่ไหน ถ้าเราทำพลาดเราสามารถทิ้งไปได้เร็วแค่ไหน โอเคเราเรา drop บอลเราเสียใจก็จริง แต่ว่าเราจะทำยังไงให้เราอ่ะอยู่กับเกมได้มากที่สุด มันเหมือนกับมันเป็น skill ที่มันช่วยในการเรื่องของการเล่นกีฬาและช่วยในชีวิตประจำวัน เราสามารถเสียใจกับเรื่องของเรื่องนึงได้ แต่เราสามารถทิ้งมันไป และก็ไปต่อกับชีวิตเราได้มากแค่ไหนดูคิดว่ามันเป็นเหมือนกับเสน่ห์ของกีฬานี้ค่ะ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ก็มีการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเนาะ ก็ผู้ชายไทยได้แชมป์ คราวนี้ในจริงๆมันเป็นในระดับเอเชียโอเชียเนีย ก็มีก็คือมีทั้งเอ่อออสเตรเลีย มีนิวซีแลนด์ ญี่ปุ่น เอ่อมาเลเซีย อินโด คือมีแทบจะทุกประเทศในเอเชียแถบแถบบ้านเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผลงานก็ค่อนข้างที่จะดีค่ะ แล้วก็ผู้เล่นต่างประเทศคือเยอะมาก แต่ในไทยคือยังไม่เยอะมาก เพราะว่าคนก็ไม่ได้รู้จักขนาดนั้น ก็ตอนนี้นะคะกีฬาแฟลกฟุตบอลน่ะถูกบรรจุเข้าไปในโอลิมปิกเกมที่ แอล เอ ปี สองพันยี่สิบแปด แล้วก็เมื่อวานเลยค่ะกีฬาแฟลกฟุตบอลเพิ่งจะได้รับการอนุมัติจากกกทเป็นว่า recognize ว่าเป็นกีฬาในประเทศไทย ก็ตอนนี้เราก็เหลือด่านสุดท้ายในการขึ้นทะเบียนเป็นสมาคมกีฬาอเมริกันฟุตบอลแห่งประเทศไทย หลังจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของกระบวนการนี่ค่ะ คราวนี้ตอนนี้มันมีกีฬาซีเกมที่มันจะมีเกิดขึ้นในไทย ถามว่าเราทันไหม ไม่ทัน ไม่ทันในรอบนี้แน่นอน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็หวังว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่ากีฬาแฟลกฟุตบอลน่ะได้ถูกบรรจุในซีเกมเอเชียนเกมอะไรอย่างเงี้ย หนูหวังว่ากีฬาแฟลกฟุตบอลน่ะมันจะเป็นใบเบิกทางที่ทำให้แบบนักกีฬาคนคนหนึ่งอ่ะได้ทุนในการเรียนมหาลัยเหมือนที่หนูได้ทุนจากกีฬาบาสเกตบอล แล้วก็ไม่แน่ในอนาคตปี สองพันยี่สิบแปด เราอาจจะมีกีฬาประเภททีมให้คนไทยได้เชียร์ในโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบแปด ค่ะ ทุกวันนี้หนูคิดว่าหนูเล่นกีฬานี้เพื่อหนึ่งตัวเอง เพื่อร่วมทีม ครอบครัว แล้วก็ในนามทีมชาติก็คือประเทศชาติ หนูคิดว่าหนูเล่นกีฬานี้เพื่อตัวเองเพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ตั้งแต่หนูจบจากม.กรุงเทพจบจากความเป็น student athlete หรือว่านักกีฬาทุนที่ต้องเล่นกีฬาเพื่อจะใช้ทุนอะเหมือนกับหนูเล่นกีฬานี้เพื่อที่จะแบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ หนูหาเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายที่อยากให้ตัวเองไปถึง หนูมีความฝันที่หนูอยากอยากจะเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่พาทีมไทยไปแข่งในระดับโลกให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับมันทำให้เราไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หวังว่าแบบ จะทำให้ประเทศชาติภูมิใจ ครอบครัวภูมิใจ แล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมสบายขึ้นค่ะ อยากเป็นคนที่ช่วยทีมได้